สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โฟกัสเองจ้า
แล้วก็ฟิล์มนะครับผม
แล้วก็พี่ฟิล์มนะคะทุกคน
ยับใช่ไหม
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่นด่านแข่งกันวาดรูปค่ะทุกคน และซึ่งด่านนี้นะคะ ทุกคนก็คือว่าถ้าใครวาดรูปออกมาสวยเนี่ยคือเราต้องโหวตด้วยค่ะพี่ฟิล์มถ้าใครแบบว่าได้คะแนนเยอะอย่างเงี้ยคนนั้นก็เอาไปเลยค่ะที่หนึ่งไปเลยค่ะทุกคน
อืม
และซึ่งเขาจะมีเวลาจำกัดด้วยนะคะพี่ฟิล์ม
ครับผม
ใช้เวลาประมาณ2 นาทีในการวาดรูปที่เขาให้โจทย์เรามานะคะพี่ฟิล์มว่าวันนี้พวกเราจะวาดได้หรือเปล่าคะ
อืม ว่าได้ว่าได้
ก็มาแข่งกันดีกว่าว่าเอ๊ะว่าใครจะติด top ในวันนี้นะคะทุกคนไปนะ
ครับผมแล้ว map ก็มีชื่อว่า Speed draw นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวโฟกัสจะเข้าเกมไปเลยนะจ๊ะ
ไปเลยเดี๋ยวจอยไป
ใช่
โจทย์ในการวาดรูปเราแล้วเราก็วาดตามโจทย์นะครับ
เฮ้ยไม่พิม มาแล้ว
music ดนตรี
ดนตรีเหรอ
ใช่
ยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาให้โจทย์มาอย่างนั้นนะ
music ยังไงอะ
มันเปิดไม่ได้อะ
ดนตรี อ๋อ ง่ายๆดีกว่าทุกคน ที่มันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
เข้าไปผิดวาดหรือเปล่าหรือต้องรอโฟกัสแล้วผมอยากรอนะผมอยากวาดไปเลยอะ
อุ้ย
อะไรอะไร
<laughs>
จอยมา music ใช่ไหม จะวาดไงอะ ใช่ ไม่ Ctrl C ไม่ได้
ฮ่าโฟกัสวาดมั่ว แล้วก็ลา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 
โอ้ย Speed draw สงสัยต้องรีบจริงๆเอ้ยทำไมลบอย่างเงี้ย
ลา ให้เปลี่ยนโฟกัสว่าไม่ได้อะ
มีเสียงดนตรีหน่อย ตัวดำ กุญแจซอนอ้าวใช่ไหมจำไม่ได้ไปจ้า
โอ้ พี่ฟิล์มดูโฟกัสวาดนะพี่ฟิล์มจะงงโฟกัสวาดอะไร
อะไร ได้
อุ้ยคนแรกอู้
โอ้คนนี้เขาวาดแผ่นเสียงใช่ไหมไม่เล่นแผ่นเสียงนะไม่รู้มีใครรู้จักไหมเอ้ยเอ้ยลืมให้ดาวอ้าฮะ
เอา คนนี้เอาไป ฮะ
งั้นพี่ไม่ให้ดาวใครแล้วกันตอนนี้
อ๋อนี่ไง จึงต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 ึงงั้นโฟกัสให้คนนี้5 ดาวเลยโฟกัสชอบ
คือข้างล่างมันจะมีให้ดาวอยู่นะผมลืมให้ดาวผมไม่ให้ใครเลยแล้วกันเดี๋ยวคนเมื่อกี้เขาเสียเปรียบ โอ้ย
เอาไปเลย5 ดาว
ตายแล้วอยากโหวตให้คนนี้5 ดาวนะแต่ว่า
แต่จะเสียเปรียบ
ใช่ไม่โหวตให้ใครแล้วกัน
หู
อันนี้ลำโพง
3 ดาวไป3 ดาวยังไม่ค่อยถูกใจโฟกัสเท่าไหร่นะคะ
เพราะฉะนั้นโอ้โหตายแล้วเราเจอห้องเราอยู่ห้องเดียวกับเทพเจ้า นี่ของใครอะ
ก็โฟกัสเนี่ย
ใช่อะแกว่ากล้วยเหรอ กล้วยแล้วมีพอสำเภาเนี่ยนะแกว่าพอสำเภาทำไมในกล้วยไม่เข้าใจจริงๆแล้วกล้วยยังไม่สุกนะเพราะกล้วยหวีมันเป็นสีเขียวข้างบน
โอ้ย ของใครเนี่ย
อันนี้ของผมเอง
อ่ะไป4 ดาวอ่ะ
จะวาดแมวแล้วหน่อย
แมวกำลังทำอะไรอยู่คะ
แมวเล่นคีย์บอร์ดแต่วาดไม่ทัน
โอ้โฟกัสไม่ติดแน่เลย ฮะ
อันนี้
<laughs>
ไม่รู้ว่าหัวใจหรือผีเสื้อ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็ผีเสื้อ
ไม่ก็รูปหัวใจแต่แบบ
ผสมหัวใจ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้บอกให้ใครรู้นะครับตอนนี้
อุ้ย
and the winner are โอ้โหเอาไปเถอะได้ที่3ด้วยครับน้อง
โฟกัสที่สุดท้ายแน่เลยทุกคน ใช่ไหม เฮ้ยโฟกัสได้ที่6อ่ะเกือบสุดท้ายแล้ว ยังไม่มีคนให้เรา
โอ้บีมได้19ดาว แสดงว่า skill วาดรูปบีมก็โอเคอยู่
มา
มา Speed draw
เดี๋ยวเมื่อกี้แบบว่าเวลามันเร็วเกินไปไงพี่ฟิล์มเราก็เลยวาดกันไม่ทันว่ะ
ก็นี่ไง Speed draw เร็วจริงๆ
มาครับทุกคนโหพี่ฟิล์มเขาไปสุดยอดเหมือนกันนะ นี่พี่ฟิล์มเทพเจ้าการวาดรูป
เทพเจ้าวาดรูปอะ
ZEE
เพราะสวย
อ้าว
ตายละ
มา
ใครเขาอยู่ในเขาดูช่องนี้หรือเปล่าทักทายกันได้นะ ฮะ
อะไรอ่ะพี่ฟิล์ม
หนึ่ง ทายกัน หนู
หนู
เหรอ เรานะเอ้ยหนูต้องมีจมูกแต่ลืมว่าจมูกหนู
เฟิร์สก็ลืมว่าจมูกหนู
โอเค
โอ้โห
คนแรกครับน่าจะเป็น
เราไปประมาณ
ไม่รู้แต่ว่า
แหละ
ให้ไป
2 ดาวกันเหรอ
3เลย
3เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเรามีแบบศิลปะ มันไม่มีถูกมันแบบมันออกมาจากจิตวิญญาณของเราล้วนๆเอาไปเลย3ดาว
อุ้ย เอาไปเลย4 ดาวโฟกัสชอบ
ให้แบบครึ่งๆอันนี้เป็นหนูแล้วก็มีรูปหัวใจ แล้วอีกอันบนขวาเป็นรูปตูด
ฮะ
ไม่ใช่ อันนี้มัน แมวอึออกมา
ให้กี่ดาวเดย์
เอาไป3ดาวเกือบให้ไม่ทัน
ของโฟกัสแล้วน่ะ
เอาล่ะ
ใช่
การวาดแมว
<laughs>
หนูมีประตูเอาไป3 ดาว
เจออะไรอ่ะหนูอ๋อบ้านหนู ฮะบ้านหนู
อาบิงโกไม่ดูตู จะบิงโกไม่ดูตูอันนี้ไม่ตรงโจทย์ไม่ตรงโจทย์
ไม่รู้
ให้1คะแนน
ฮะให้เองให้เลยเหรอ
ให้1 คะแนนครับให้คะแนนเดียว อ้าวเหรอ อันนี้เขาได้ลงสีผิดหรือเปล่า
<laughs>
ดาวเดียวดาวเดียวให้ไปก่อนดาวเดียว
เอาไป
คะแนน
อุ้ย
ของฉันเองอันเนี้ย
ฮะ <laughs> เอาไป3 ดาว
ขอบใจนี่ของฉันเอง
เอาไป4 ดาวเลยอ่ะชอบ
รอดูเทพเจ้าน่าจะต่อหลังเทพเจ้าแน่เลย โอ้ยเอ้ยอันนี้เท่อะ
อุ้ย เทพเจ้าเนี่ยคนนี้
เออน่าจะคนนั้นแหละ
5 ดาวไปเลย
5 ดาวแล้วกันว้าสวยอะ ลายเส้นเขาตะมุตะมิจัง ที่1อะครับ winner เป็นของ
โอ้โฟกัสไม่แน่เลย
ของคุณสี ผมได้ที่สอง ผมได้ที่สองครับน้องๆโอ้โห
โฟกัสที่5 ครับน้องๆ
ห่างจากที่หนึ่ง 5 ดาวเอง นิดเดียวนิดเดียว
โฟกัสได้12ดาวบายโฟกัสว่าต่อไปโฟกัสต้องวาดให้สวยขึ้นแล้วทุกคน
ได้เดี๋ยวตาเดี๋ยวเรารอก่อนรอห้อง
พี่ฟิล์มแต่ว่าคนเนี่ยเดี๋ยวเทพเจ้าที่พิมบอกเขาวาดสวยเหมือนกันนะเขาวาดดูแบบตะมุตะมิดีอะโฟกัสชอบ
ใช่ท่านจะดูคลิปเราอยู่หรือเปล่าสวัสดีครับ
เฮ้ยโฟกัสไปยืนตรงนี้ได้ไหมแทนที่อะโฟกัสไปยืนแทนที่ตรงนี้ได้ไหม
สอนและวาดรูปบังเซ วิธีฝึกวาดรูปต้องไปฝึกสิ
ฝึกไหนดีครับ
ฝึกสิฝึกเองอะฝึกเอาโทษโทษโทษ
โอ้เอาซะน่ากลัวเลยพี่ฟิล์มดูดิ
ฮะ train เหรอ
รถไฟใช่ไหม มันจะใช่ยังไงใช่
รถไฟ
โอ้ยจะวาดยังไงดีเนี่ย
วาดเป็นเดนโอแล้วกันเราเล่น อย่างแรกครับเปลี่ยนสีก่อนสีดำ โอ้โห ว่าอะไรกันดี โอ้ยอันนี้ รถไฟ แบบว่าเร่งรีบ <laughs> ผมว่าทุกคนเร่งรีบหมดแหละเพราะชื่อแมปก็บอกอยู่ Speed draw วาดรูปเร็วใช่ไหม ปูนปูนทำไมน้องร้องไห้อย่าร้องไห้ไปเลย ของพี่เนี่ยวาดบนรถไฟบนอากาศบ้าตายบ้าไปแล้ว มันต้องวาดแบบเส้นละมุน
ฮะ
เฮ้ย ตัวบ้า แล้วดูของพิมพ์วาด
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ออันนี้โลก
อันนี้รถไฟมันอยู่ตรงนี้แน่รถไฟอยู่ตรงนี้รถไฟอยู่ตรงนี้เห็นไหมอันนี้แบบเห็นคือรถไฟอยู่ข้างในไงแต่แบบเขา
อ๋อ อ๋อ
ซูมเห็นข้างนอก
อ๋อ คือออกไปจากนอกโลกเลยนะ SC พี่ฟิล์มเอ้
โอ้ย
ย เอาไปเลย5 ดาว
ให้4 ดาวเลย
เอาไป5ดาวดิ โฟกัสแอนสลบ เอาไป3ดาว
น่าจะเห็นเป็นภาพเดียวกัน
อุ้ย
แต่แล้ว winner ต้องเป็นของ
โอ้
อ้าว จะไม่ติดอันดับได้ไง ไม่นะ FC พี่โฟกัสนี่ไงขอบคุณมากครับ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
พี่พีมันเด็ดระดับ11เหรอ191โอเคประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะทุกคน
นะครับผมเดี๋ยวเราไปฝึกวาดรูปเพิ่ม
สำหรับใครนะคะทุกคนที่ชอบวาดรูปแบบในเกมแบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถมาเล่นได้นะคะทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าอยากแบบวาดแบบว่า
มาท้าทายนะเพราะว่าเกมนี้มันต้องวาดรูปเร็วๆนะครับผม
ใช่มาท้าทาย ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็ต้องคล่องตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ